สวัสดีครับคุณวรดาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณวรดาหรือคุณดา
ใช่ค่ะ
มาไกลมากมาจากยะลาเลย
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับสิ่งนี้ รูปลักษณ์คล้ายๆกับมะเฟือง มันคืออะไรครับ
มะเฟืองมหัศจรรย์ค่ะเป็นลูกบอลยางที่ใส่ในเครื่องซักผ้าค่ะ
เป็นลูกบอลยางที่เราใช้ใส่ในเครื่องซักผ้าทำมาจากอะไรครับ
ยางพาราค่ะเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในภาวะปัจจุบันนี้
ขอชาร์จเท่าไหร่ครับวันนี้
1 ล้านบาทค่ะ
งามๆกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
5% ค่ะ
งามหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผนธุรกิจของคุณดาจะถูกใจทีม Shark เราหรือเปล่า
ค่ะ
1 ล้าน 5% น่าจะมีการต่อรองกันอย่างแน่นอนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะวรดาพรหมสุขนะคะมะเฟืองมหัศจรรย์จากกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางและผลิตภัณฑ์ยางตาชีอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเป้าหมายในการที่เราตั้งกลุ่มเกษตรกรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่ต้องการให้คนในชุมชนออกนอกพื้นที่เพราะโดยจังหวัดยะลาเป็นพื้นที่สีแดงที่ทุกคนไม่อยากไปเยี่ยมชมอยู่แล้วนะคะสำหรับกลุ่มเกษตรกรนี้ก็คือซื้อวัตถุดิบน้ำยางสด แล้วก็มาแปรรูปเป็นยางลมฟันแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างเช่นก็คือมะเฟืองมหัศจรรย์ตัวนี้นะคะมะเฟืองมหัศจรรย์ตัวนี้ก็คือ เพิ่มแรงขยี้ เวลาซักผ้าทำให้ผ้าสะอาดขึ้นกว่าเดิมไร้กลิ่นตกอับสีกลิ่นไม่มีผลกระทบกับเสื้อผ้าเพราะว่าสูตรยางนี้เราได้อาจารย์ที่ปรึกษามาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีคณะวิทยาศาสตร์และโพลิเมอร์ยางในเรื่องสูตรในเรื่องการทดสอบเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาสู่ชุมชนนะคะ โดยปกติแล้วทางภาคใต้เนื้อยางมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าภาคอื่น เพราะโดยภูมิศาสตร์ของพื้นที่ด้วยมันเป็นอากาศ มีภูมิศาสตร์ที่เย็นนะคะ แล้วยางพาราตัวนี้มันสามารถแปรรูปได้หลายอย่างแล้วแต่ที่เราจะคิดขึ้นมาเช่นที่เขาแปรรูปอยู่ตอนนี้ก็คือแผ่นยางปูพื้นยางพารามก 2377-259แล้วก็เป็นสตอแดนใต้หรือว่ายางบีบมือเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ที่มา ออกรายการ Shark Tank นี่คือต้องการช่วยเรื่องการตลาดนะคะเพราะจุดด้อยของเกษตรกรนี้จะไม่รู้เรื่องการตลาดเลย เป้าหมายอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับไม่ได้ต้องการ
มีตัวเลขไหมฮะ
เป็นตัวเงินอะไร
ตัวเลขเป็นไงครับ
ตัวเลขก็คือขอ1 ล้านบาท 5% ค่ะ
1 ล้านบาท
ค่ะ
5%
ค่ะ เพราะปกติแล้วก็คือ สินทรัพย์นี้มีประมาณ70กว่าล้านก็ขอได้2 ล้านกว่าแต่เราต้องการแค่การตลาดแค่นั้นเองค่ะ
โอ้โห อ๋อครับผมครับผม
อ๋อมี40กว่าล้านเป็นทุนอยู่แล้ว
สินทรัพย์76ล้านค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ค่ะมะเฟืองมหัศจรรย์ตัวนี้ก็คือเวลาเราซักผ้าก็โยนใส่ในเครื่องซักผ้าเลยเพราะว่าลูกยางนี้จะหมุนไปตามรอบถังของซักผ้าโดยอัตโนมัติคือหมุนไปแบบไร้ทิศทางค่ะเพิ่มแรงขยี้ลดภาวะการพันของผ้าในถังซักปกติเวลาฝาบนเราซักผ้าผ้าจะพันกันเป็นก้อนแต่ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะช่วยได้ดึงออกได้ง่ายกว่าที่เราไม่ใส่โดยปกติแล้วมันจะมีลูกบอลพลาสติกทั่วๆไปมันจะลอยแต่ลูกยางนี้มันจะอยู่ในก้อนผ้าเลยค่ะที่จะช่วยเพิ่มแรงขยี้เพราะว่าเหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานั้นเราจะให้ด้วยช่วยขยี้ผ้าในถังซักด้วยนะคะ
อ๋อโอเค
แล้วเมื่อกี้บอกมีทุนอยู่แล้ว76ล้าน คือ
สินทรัพย์ทั้งหมดค่ะสินทรัพย์เพราะว่าปกติกลุ่มเกษตรกรนี้เขาจะได้หน่วยงานภาครัฐมาพวกเครื่องจักร
สินทรัพย์ทั้งหมด
อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยแต่เขาไม่ได้เข้ามาช่วยในเรื่องการตลาดค่ะ
แล้วหน้าที่ของคุณพี่คือ
หน้าที่
รวบรวมเกษตรกรมาอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะคือการตั้งกลุ่มนี้เรารวบรวมคนในหมู่บ้านเพื่อ ระดมเงินทุนให้มาลงหุ้นเพื่อจะให้เกิดกลุ่ม ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมด135คนที่เราต้องช่วยเหลือแล้วสมาชิกทั้งหมดนี้กรีดยางเสร็จก็เอาน้ำยางมาส่งที่กลุ่ม ทุกคนนะคะคนที่กรีดยางนะคะ
ครับ
มันเป็นบริษัทหรือเป็นยังไงอะครับ
เป็นกลุ่มเกษตรกรค่ะ
แล้วเราลงทุนแล้วเราได้หุ้นใน
คือหมายถึงว่าถ้าหากว่าชาร์จมาลงทุนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือได้เปอร์เซ็นต์ไป 5%
อ๋อได้เปอร์เซ็นต์
แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการขายด้วยค่ะ
ความหมายคือให้ 5% เป็นหุ้นแล้วก็ถ้าคุณไปขายก็ให้คอมมิชชั่นอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะความหมายคืออย่างนั้น
อ๋อให้เราไปช่วยขาย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขายยังไงคะเนี่ย
คือปกติแล้ว3ลูกนี้ที่ขายอยู่ณปัจจุบันนี้ก็150ค่ะคือการออกบูธกับหน่วยงานภาครัฐ
ราคายังไงเท่าไหร่ แต่เหมือนคนซื้อครั้งเดียวแล้วก็ซื้อจบไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คงไม่ซื้อซ้ำเนาะ
เพราะใช้
นี่น่าจะใช้แบบเยอะนานนะนานมากนะ
2 ปีค่ะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
นอกจากไอ้ไปใช้ซักผ้าเนี่ยครับมันเอาไปใช้อะไรประโยชน์อย่างอื่นได้ไหม
คือบางคนก็ไปนวดมือค่ะ ขยำมือ
<laughs> นวดมือเหรอ
ครับพยายามเล่น
ได้ค่ะแล้วก็โทษนะคะให้น้องก็คาบเล่นได้
คลายเครียด
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยแต่ละอันนี่มันคนละสายกันเลยนะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็ได้
ซักผ้านวดมือและคาบเล่น
ค่ะ
<laughs> คือถ้าไปทำ marketing แบบนี้อันตราย
แล้วอยากให้เราช่วย marketing ยังไงอะครับ
คือตอนนี้คือเราไม่มีตลาดนะคะเราขายได้เฉพาะออกบูธอย่างเดียวออกบูธกับหน่วยงานภาครัฐเป็นส่วนมากค่ะ คืออยากเข้าห้างสรรพสินค้าหรือว่าทำส่งออกอะไรอย่างเงี้ยมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้
ทำไมไม่ลอง ทำจดหมายติดต่อผู้จำหน่ายเครื่องซักผ้าล่ะ
เคยคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะ
เพราะดูแล้ว1 ล้านบาทไม่มีความหมายเลย นะมันสิ่งที่ต้องการคือตัวแทนจำหน่าย
ใช่ค่ะ
สินค้านะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ขายบ้างไหมครับมีรายได้มียังไงยังไงบ้างไหม
ใช่อะไรเท่าไหร่
ก็ขายอยู่ค่ะตอนนี้ผลิตมา10,000 ลูกก็ขายไปได้ 7,000 ลูกแล้วค่ะ
โอ้ฮะแล้ว
เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ
อันนี้กล่องละเท่าไหร่
คือราคาส่งหน้าโรงงานอยู่ที่เมื่อก่อนนี้100
150
บาทค่ะ
100 บาท
ค่ะราคาส่ง
ก็ขายไป700,000ถูกไหม7,000 70,000 700,000
ค่ะ
แล้วปีที่แล้วคือขายได้ยอดขายทั้งหมดเท่าไหร่
300,000ค่ะ
300,000นะครับ
ทั้งปีแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าออกบูธปีหนึ่งก็ไม่กี่ครั้ง
แล้วกำไรเหลือเท่าไหร่คะ
กำไรนี้ก็ต้นทุนอยู่ที่ลูกละ23 บาทค่ะ
จึงเหลือเงินประมาณเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่กี่หมื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
พอที่จะ ประทังชีวิตต่อไปได้ไหมครับสำหรับคนที่เป็นเกษตรกรคนอื่น
คือตอนนี้เราที่มันไม่ได้แล้วค่ะคือถ้าสมมติว่าในภาวะปัจจุบันนี้ราคาน้ำยางก็ถูกถ้าหากว่าเรายังขายน้ำยางสดอยู่เราก็ขายตามที่พ่อค้ากำหนด
ใช่
แต่หากว่าเราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้เราก็สามารถกำหนดราคาซื้อด้วยตนเองสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรได้มากกว่าค่ะ
อืมเข้าใจ ครับ
เป็นการจ้างงานในชุมชนด้วย
เอาเป็นว่าผมก็เห็นใจเกษตรกรนะแต่ว่าคิดว่าไอ้ Product ตัวเนี้ยมันยัง ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับในมุมมองผมคิดว่าไอ้ demand เนี่ยความต้องการไอ้ตัวเนี้ยเพื่อไปใช้ในเครื่องซักผ้าเนี่ยมัน ยังไม่ค่อยเห็นภาพมันน่าจะยังจำกัดอยู่ผมถึงถามตอนแรกว่าจริงๆถ้าอาจจะมี เรามีไอ้ยางอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไปทำ add value ไปเพิ่มมูลค่าในมิติอื่นได้หรือเปล่านะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่า Product ตัวเนี้ยมันน่าจะ Marketing ยากพอสมควรแล้วก็ ขายยาก Demand ก็น่าจะน้อยนะฮะในมุมมองผมขอผ่านก่อนแล้วกันครับ
เท่าที่ดูเนี่ยจริงๆเป้าหมาย ไม่น่าจะได้ต้องการ1 ล้านบาทหรือ 5% หรอก มันยิ่งทำให้ยุ่งเหยิงในการไปลงทุนนะฮะ
ไปจ้างคุณแอนช่วยโปรโมท
ไม่ต้องกำลังจะเรียนบอกว่าจะขออนุญาตว่าไม่ลงเงินแต่เดี๋ยวจะทำข่าวให้
เออ
เดี๋ยวจะทำแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการมันไม่ได้เป็นการทำการตลาดแบบโปรโมทขายของ แต่ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ว่าชาวบ้านทุกท่าน นะคะแล้วก็คือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ได้มีการนะคะผลิตของเหล่านี้มาแล้วเป้าหมายก็คือเพื่อชุมชนอะไรต่างๆว่าไป แล้วมีเว็บไซต์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะไม่มี Facebook ด้วยใช่ไหมคะ
มี Facebook มีค่ะเพจมีค่ะ
แต่ ยังขาดอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หันทางนี้สิคะ
เดี๋ยวผม ลงทุนคงคิดว่า
<laughs> โยนคืน
ช่วยกันช่วยกัน
ไม่ต้องลงก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งทีมไปทำวิดีโอออนไลน์ให้แล้วก็จะไปลงในเพจในบริษัทต่างๆให้ครับแล้วก็ส่งออเดอร์ไปให้ นะครับก็ มูลค่าก็คงน่าจะขายได้เยอะกว่าที่อยากจะขอเงินลงทุนด้วยผมคิดว่าถ้าเอามาลงของผม ลองดูครับ
ส่วนผมจะให้ทางเครือข่ายช่วยขายให้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็เดี๋ยวพยายามจะให้ทีม
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับเดี๋ยวเอาส่งครับ
ติดต่อหา โคมันขายได้หลายรูปแบบ อาจจะไปเป็นของที่ไปกับเครื่องกับคู่เครื่องซักผ้าเลย นะไปโคกับแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งเป็น OEM ให้เขา นะฮะแล้วก็เป็นถ้ามันจริงตามที่พูดนะฮะ ผมคิดว่าตรงนั้นก็จะเป็น channel การขายที่ไปได้ตลอดเพราะมันใช้ได้นานอ่ะ2 ปี 3 ปีมันน่าจะเป็น แนวนั้นส่วนต่างประเทศผมว่าเดี๋ยวถ้ามันเริ่มโด่งดังเนี่ยพวกเครื่องซักผ้าหลายมันมีทั่วโลกอยู่แล้วยี่ห้อพวกนี้มัน ขายอยู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นมันก็เดี๋ยวมันก็กระจายไปเองเดี๋ยวเราลองหาทีมหาอะไรช่วยกันดู นะครับ
คือช่วยเท่ากันแต่ไม่ต้อง
ไม่ต้องลงเงิน
ไม่เอาหุ้นเลย
ถือว่าช่วยเท่ากันแต่ไม่ต้องเอาหุ้นมานะ
แล้ว Facebook คืออะไรคะ
เกษตรกรสวนยางชาวตาชีค่ะ
ชื่อนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาเบอร์โทรเลยดีกว่า
ใส่เบอร์โทรลงไปในเฟซด้วยสิ หรือพูดเลยก็ได้ค่ะเบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
เบอร์โทรที่ติดต่อ 0872986415 หรือว่า 0615074979 ค่ะพอดีนี่คือดูตั้งแต่รายการผลิต ขายแล้วก็ ศึกษาอบรมทุกอย่างเพื่อจะให้กลุ่มมันเกิดขึ้นให้ได้ช่วยเหลือคนในชุมชนให้อยู่ได้นะคะ
คือหลังจากวันนี้ผมคิดว่า น่าจะมีอะไรขายได้มากกว่าเดิมเยอะมากจากที่เราจะทำด้วยนะฮะทุกคน คิดว่าอย่างนั้น
ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ Shark ทุกคนมาช่วยกันแล้วก็น่าจะได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ขอให้โชคดี
โชคดีนะคะ
ครับ
ผม
ก็เคสอย่างนี้ 5% ล้านหนึ่งเราก็คงไม่มีใครอยากจะต้องลงหรือเอากำไรอยู่แล้วครับ
ช่วยชุมชนช่วยประชาชนเดี๋ยวช่วยออกข่าวประชาสัมพันธ์
ช่วยได้ทุกคนน่ะคนละวิธี คนละไม้คนละแรง
เป็น Shark ใจดีได้บ้างนะคะสวยและใจดีได้นะคะ เคสของวันนี้ครั้งนี้ค่ะ
ก็โอเคครับ